เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเปิดโปรแกรมเล่นเกม หรือท่องเน็ต มันมีอะไรคอยควบคุมอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับของระบบปฏิบัติการ หรือที่เรียกสั้นๆว่า OS ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่สำคัญที่สุดในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเลยแหละครับ เอาละคำถามง่ายๆ เลย เกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่เรากดปุ่ม power แค่คลิกเดียว แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังมันมีขั้นตอนซับซ้อนเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจว่า OS มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากทำความรู้จัก OS ในฐานะผู้จัดการคอมพิวเตอร์ ไปดูกระบวนการบูตเครื่องแบบเจาะลึก แล้วก็ไปส่องโครงสร้างข้างในว่ามีแกนกลางกับส่วนเปลือกยังไง จากนั้นก็มาดูหน้าที่หลักของมันในการจัดการทรัพยากร และปิดท้ายด้วยการเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดระหว่าง Windows กับ Linux ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะสำหรับการเตรียมตัวไปลงมือติดตั้ง OS จริง ๆ กันต่อไป โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย OS ผู้จัดการคอมพิวเตอร์ เรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าว่าทำไมซอฟต์แวร์ตัวนี้ถึงสำคัญที่สุดในคอมพิวเตอร์ของเรา ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ระบบปฏิบัติการหรือ OS เนี่ย มันก็คือกลุ่มโปรแกรมที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางครับ เป็นคนกลางคอยประสานงานระหว่างฮาร์ดแวร์ หรือชิ้นส่วนต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ กับพวกโปรแกรมแอปพลิเคชันที่เราใช้ พูดง่ายๆ คือทำให้ทุกอย่างมันคุยกันรู้เรื่อง และทำงานร่วมกันได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองจินตนาการดูนะครับว่า OS เนี่ยเปรียบเสมือนผู้จัดการของบริษัทที่ชื่อว่าคอมพิวเตอร์ของเรา หรือถ้าจะให้ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็เหมือนเป็นรัฐบาลเลยครับ ที่คอยบริหารจัดการทรัพยากรทุกอย่างในประเทศ เพื่อให้ทั้งระบบมันทำงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เอาละครับ กลับมาที่คำถามแรกของเรา หลังกดปุ่ม power มันเกิดอะไรขึ้น เราจะมาเจาะลึกกระบวนการบูตเครื่องกันแบบทีละสเต็ปเลยครับ มาดูกันว่ากว่าจะเห็นหน้าจอเดสก์ท็อปเนี่ย เครื่องจักรของเรามันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาได้ยังไง กระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีอยู่ 7 ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน สเต็ปแรกเลย พอเรากดเปิดเครื่องปุ๊บ ไฟฟ้าก็จะวิ่งไปเลี้ยงส่วนประกอบทุกชิ้นเลยครับ จากนั้น CPU จะตื่นขึ้นมา แล้วไปอ่านคำสั่งจากโปรแกรมเล็กๆ ที่ชื่อว่า BIOS พอ BIOS ทำงาน มันก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า POST ครับ มันคือการเช็คตัวเอง ตรวจสอบฮาร์ดแวร์ทุกชิ้นเลย CPU RAM ทุกอย่างว่าพร้อมทำงานไหม พอเช็คแล้วว่าโอเค ทุกอย่างผ่าน BIOS ก็จะเริ่มมองหาระบบปฏิบัติการ หรือ OS ของเราในฮาร์ดดิสก์พอเจอแล้ว มันก็จะทำการโหลด kernel ซึ่งเป็นหัวใจหลักของ OS เข้าไปในหน่วยความจำหลักหรือ RAM และสุดท้าย OS ก็จะ take over เข้ามาควบคุมทุกอย่าง แล้วเราก็จะเห็นหน้าจอสวยๆ พร้อมใช้งานนั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 6 ที่ว่าโหลด kernel เข้า RAM เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ มันเหมือนกับการปลุกสมองของผู้จัดการ หรือปลุกรัฐบาลให้ตื่นขึ้นมาทำงานนั่นแหละครับ พอสมองพร้อมแล้ว การสั่งการ การบริหารจัดการทรัพยากรทุกอย่างในคอมพิวเตอร์ก็จะเริ่มต้นขึ้นทันที ทีนี้พอ OS ของเราตื่นแล้ว เราลองมาผ่าดูข้างในกันดีกว่าครับว่าโครงสร้างของมันเป็นยังไง ในหัวข้อแกนกลางภายในและเปลือกนอก เราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว OS ทุกตัวเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่ 2 ส่วนครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าโครงสร้างของ OS มันเหมือนกับหัวหอมเลย ที่มีเปลือกซ้อนกันเป็นชั้นๆ ชั้นในสุดเลยก็คือตัวฮาร์ดแวร์ครับ ถัดออกมาก็จะเป็น kernel นี่แหละครับ แกนกลางที่คอยควบคุมทุกอย่าง ชั้นต่อมาคือ shell หรือเปลือกนอกเป็นส่วนที่เราใช้สื่อสารกับคอมพิวเตอร์ และชั้นนอกสุดที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้งานกันนั่นเองครับ Kernel เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทั้งหัวใจและสมองของ OS เลยครับ เพราะมันคือส่วนที่จัดการงานที่สำคัญที่สุดทุกอย่าง และเป็นส่วนที่คุยกับฮาร์ดแวร์โดยตรง คือเป็นศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริงเลยก็ว่าได้ ส่วน shell ก็คือเปลือกนอกหรือก็คือส่วนที่เราในฐานะผู้ใช้ ใช้ติดต่อกับคอมพิวเตอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการคลิกเมาส์บนไอคอนสวยๆ ที่เราเรียกว่า GUI หรือแม้กระทั่งการพิมพ์คำสั่งบนหน้าจอสีดำๆที่เรียกว่า Command Line ทั้งหมดนี้คือ shell ครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นล่าม คอยแปลคำสั่งของเราไปบอก kernel อีกทีหนึ่ง โอเค เรารู้โครงสร้างของมันไปแล้ว ทีนี้มาดูหน้าที่หลักของมันกันบ้างครับ ในหัวข้อการจัดการทรัพยากร เรามาดูกันว่าไอ้เจ้า OS ที่เป็นผู้จัดการเนี่ย มันจะจัดสรรปันส่วนทรัพยากรต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ที่แสนจะวุ่นวายได้ยังไง หน้าที่ของ OS ก็คือจัดการทรัพยากรทุกอย่างในระบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Process หรือก็คือโปรแกรมที่เราเปิดค้างไว้นั่นแหละ หน่วยความจำหลักหรือ RAM พวกอุปกรณ์ I/O ทั้งหลายแหล่ คีย์บอร์ด เมาส์ เครื่องพิมพ์ ไฟล์ข้อมูลและพื้นที่เก็บข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างความปลอดภัยของทั้งระบบเลยครับ คือดูแลหมดทุกอย่างจริงๆ อย่างการจัดการ process เนี่ย ลองนึกภาพเวลาเราเปิดโปรแกรมหลาย ๆ อย่างพร้อมกันสิครับ ฟังเพลงไป พิมพ์งานไป เปิดเว็บไปด้วย OS จะทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจรเลยครับ คอยโบกรถจัดคิวให้แต่ละโปรแกรมได้วิ่งเข้าไปใช้ CPU สลับกันไปมา ซึ่งมันทำได้เร็วมาก ๆ จนเรารู้สึกเหมือนว่าทุกโปรแกรมมันทำงานไปพร้อม ๆ กันเลย ไม่ใช่แค่ตำรวจจราจรนะครับ OS ยังทำหน้าที่เป็นนักแปลชั้นยอดอีกด้วย โดยเฉพาะเวลาที่ต้องจัดการกับอุปกรณ์ I/O มันช่วยให้ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยคุยกับฮาร์ดแวร์รู้เรื่อง โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งลงไดรเวอร์หรือรู้จักรายละเอียดของอุปกรณ์ทุกชิ้นเลย เราแค่สั่งพิมพ์ผ่านโปรแกรมที่เหลือ OS จัดการให้หมด ง่ายใช่ไหมล่ะครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นส่วนที่หลายคนรอคอยเลย โดยเฉพาะคนที่กำลังจะลองติดตั้ง OS ด้วยตัวเอง นั่นก็คือ Windows ปะทะ Linux เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสองค่ายนี้เขามีสไตล์การจัดการที่แตกต่างกันยังไง ความแตกต่างที่ชัดที่สุดเลยนะครับ Windows เนี่ยเป็น OS ที่มีเจ้าของพัฒนาและขายโดย Microsoft เจ้าเดียว มีกฎเกณฑ์ชัดเจน ในขณะที่ Linux เนี่ยเป็น kernel แบบ Open Source ครับ คือเปิดให้ใครก็ได้เอาไปพัฒนาต่อยอดได้ฟรีๆ ผลก็คือมันเลยมี Linux เวอร์ชันต่างๆ เกิดขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งเราจะเรียกเวอร์ชันพวกนี้ว่า distribution หรือ distro ที่ดังๆ ก็อย่างเช่น Ubuntu Fedora หรือ Manjaro ครับ ทีนี้มันก็มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจจากผู้ใช้งานครับที่บอกว่าระบบนิเวศของ Linux เนี่ยปลอดภัยกว่า Windows มากเลยนะ แค่ดูจากวิธีการติดตั้งและอัปเดตซอฟต์แวร์ก็รู้แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันเยอะมากเลยครับ ถ้าให้สรุปความแตกต่างในแง่ของประสบการณ์ใช้งานหลักๆ เลยนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เรื่องแรกคือการติดตั้งซอฟต์แวร์บน Linux เนี่ยส่วนใหญ่จะลงผ่านคลังซอฟต์แวร์กลางของแต่ละดิสโทรซึ่งมันเหมือน App Store ครับทำให้ค่อนข้างปลอดภัยกว่า 2 คือเรื่องการปรับแต่ง อันนี้ Linux ขึ้นชื่อเลยครับว่าปรับแต่งหน้าตาหรือ GUI ได้อิสระสุดๆ และสุดท้าย ความเชื่อที่ว่า Linux ใช้งานยากต้องพิมพ์คำสั่งตลอดเวลา อันนี้ต้องบอกว่าไม่จริงแล้วนะครับ เพราะ Linux สมัยใหม่หลายตัวเนี่ยหน้าตาสวยงามเป็นมิตรกับผู้ใช้มากๆเลย แทบต้องไม่แตะ Command Line เลยด้วยซ้ำสำหรับงานทั่วๆไป และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายสำหรับทุกคน หลังจากที่ได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว OS ตัวแรกที่จะลองติดตั้ง คือตัวไหน และที่สำคัญคือ เพราะอะไร ลองเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจดูนะครับสำหรับการฝึกปฏิบัติในขั้นต่อไป ขอให้สนุกครับ